สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง อาร์ตจางหายนะครับ วันนี้เราก็จะมาตกปลากดกันนะครับ
<laughs>
นี่ครับมือตกมือตก พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟ
เต็มเลย
อันนี้เราก็อยู่ที่ห้วยครับเขาเรียกว่าห้วยอะไรนะ
ไม่ไทยลาว
เออห้วยไทยลาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสะพานไทยลาวนะครับ จุดกำเนิดของสะพานไทยลาวนะครับคือว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ ฝั่งคนไทยนะครับพูดเขาพูดไทยนะครับพูดไทยโคราชแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นพูดภาษาอีสานนะครับ เรียกง่ายๆนี่จะเป็นน้ำนะครับน้ำเยอะมาก เมื่อกี้ก็ได้ไปครับนี่ครับ สองแต้มแล้ว
แต้มทีอาร์ต
เอ้า โอ้ได้แล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ใหญ่มากเลยครับเอ้ยมันไข่เลยนะ ใช่ไหม
หา
เออนั่นแหละ โอ้ โอ้พี่ เราขวางทางเขาบอก
ปรากฏครับ
นะครับบรรยากาศ ฟ้าครึ้มนะ ฝนจะมาแล้ว ไม่เอาหมูย่างนะ <laughs> อยากมาตกปลาแต่ย่างหมู
แต่ว่า แรกเงินสดมานะ โอนให้อะไร เอาอะไรวะ
เฮ้ย เอาเตามาปะ เตา เราจะมาดูลุงแซมไหมไม่ใช่ลุงแซมสายชิวนะครับอันนี้ลุงแซม สายท่อม มองกล้องหน่อยดิ <laughs> ไปไปไปใกล้เพลงมากติดลิขสิทธิ์อีก <laughs> เนี่ย บรรยากาศสวยมากเลย น้ำน้ำไหลแรงมากเลยนะครับ โอ้บอกเอาไทยไม่ค่อยแข็งนะครับ ฝั่งนู้นก็ตกเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปดูใกล้ๆมันซูมไม่ได้นะครับผมเปิดกันสั่นนะครับ เราจะเดินไปดู ไกลว่ะ เนี่ยน้ำไหลแรงมากเลยฝนตกเยอะมากครับ ฮะ เฮ้ยได้อีกแล้วครับได้อีกแต้มแล้ว เฮ้ยหลุด หลุดเหรอ เอ้ย
อยู่สะพาน
ไหนไหนไหน
ลงไปลงไปลงไป
ไม่เปิดเปิด
สะพาน นี้
เปิดกันสั่นมันซูมไม่ได้หรอครับ
ไหนว่าป่า
นู่นมันลงไปฝั่งนู่นข้างหน้าอีก อีก
ลงน้ำแล้วมั้งลงไหม โอ้ยังยัง เปิดกันสั่นแล้วมัน ซูมไม่ได้หรอ
ต่อหน้ากับการตกปลาหลายๆตัว
โอ้ ถือไม่ได้ลื่น
อ่ะดูเนี่ย
วิววิวค่อนข้างสวยนะ เออ
เหมือนเขาเอามาปล่อยอ่ะแล้วเราก็ลอง
วนเวียนอยู่กับขี่หมาเนี่ยกู
โอเค
เอาถ่ายรูปไปดิ นี่
หาขวดแต่ยัด
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางฝั่งด้านนู้นนะครับว่าเขาได้กี่แต้มกันละ เราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ โอ้โหเยอะมากเลย จะเป็นพวกปูเสืออะไรพวกนี้นะ น้ำ เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งแล้วก็เราจะไปดูนะว่าเขาได้กี่ตัวแล้ว ไปดูกัน ว่าเขาได้กี่ตัวแล้ว นี่ฮะ เราจะไปดูกัน ได้เยอะไหมครับลุง ยังไม่ได้เลยโอ้ได้หลายอยู่เลยครับ นี่ตกอะไรตกปลากดนี่ครับ ปลาขาวบ่ เนี่ย วิถีชาวบ้านครับ ได้แล้วครับนี่ปลาขาวครับ ได้นะ อันนี้เหยื่ออะไรครับ อันนี้ลุงทำเองใช่ไหมเหยื่อหรือว่าซื้อเขามาซื้อเขา นี่ครับปลาอู้ได้หลายอยู่เลยนะ ดูดูดู ได้เยอะอยู่นะครับนี่ มาตกนานแล้วนี่ครับ ไปแล้ว นี่ครับเบ็ด อู้ได้แล้วครับนี่ อู้ได้แล้วนี่ อะไรอยู่ดิ <laughs> รุดรุด ถ่ายคลิป โอเคเดี๋ยวผมกลับไปฝั่งนู้นก่อน ไป ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วครับนี่ครับเราจะมาดู การทำเบ็ดกันนะครับ ธรรมดาครับ นี่ทำอะไรครับใส่ตะขอใช่ไหมครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเบ็ดไม้ไผ่ธรรมดาครับผม วันนี้วันนี้วันนี้คาดว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต้มล่าแต้มครับวันนี้ วันนี้เราจะมาล่าแต้มกันนะ
มัดไม่ได้วะ
<laughs> มา มาไม่ได้ก็ดีนะ นี่ครับแซมล่าแต้มวันนี้แซมเข้ามาล่าแต้มอยู่ โอเคผมขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่เราก็เอาเอาหมูมาย่างแล้วนะครับ มาตกปลาแต่ย่างหมูนะครับผม ประชากรของเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ เอาลูกอาหารมาเพิ่มขึ้น <laughs> โอเควันนี้ก็จะให้ คนนี้นะครับ จุดไฟให้นะ ก่อไฟดู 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 เฮ้ยแม่งมุมนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมนี้แม่งได้เบาๆ
ถ่ายรูปดิ
เออสวยไอ้เหี้ยเห็น เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน นี่ครับเชฟ มีอยู่มีด มีอยู่ อันนี้ครับ เดี๋ยวให้ตัวเต็งบุเรงน้องไปเอ่อ ก่อไฟก่อไฟดู
อะไร
ก่อไฟ
มันมีไฟแช็ก
มีเมียยัง ก่อไฟตีนไหม แซมอยู่ไหนวะแซม ไปเช็คเหรอ ไปเบาเออ กูเอายางมาอยู่
เอากูจะเอาเชือกฟืนเชือกฟืนไปใส่เชือกฟืน
เนี่ยครับ ไม่ทำอะไรครับนั่งกินอย่างเดียวเนี่ย นี่ครับ
ทำแป๊บมา
อืม โฟกัสไข่โฟกัสโฟกัสที่ไข่ โอ้โหได้แล้วครับแต้มหนึ่ง แบบ
ตัวโคตรใหญ่อะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูปลาปลากันนะครับว่าได้กี่ตัวแล้ว หลังจากผ่านไปประมาณสองชั่วโมง
เองวะ เป็น โอ้โห
นี่ก็โอ้ได้ได้หลายอยู่ครับนี่ อันนี้ตกไปทำไมครับนี่ตกไปทำไม ตกไปทำไมครับนี่ ไม่ได้ไข่ใช่ไหมปลาใช่ไหม
เลาะหูนี่
เยอะ
ก็เนี่ยมานั่ง
นะไปด้วย
ทีมงาน ไม่ทำอะไรครับวันนี้ถือโทรศัพท์ถ่ายถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวอย่างเดียวเลยกู เพื่ออะไรไม่รู้ เนี่ย เฮ้ยอยากแก้มือว่ะ อยากแก้มือว่ะ
แก้มือเลยอีก
กินบอลไง
ไปเอาด้วย ฮอนฮอน
เฮ้ย <laughs> มานี่นะกูเหี้ย โอ้
อ่อนเว้ย
เนี่ย
ไอ้นี้ก็อ่อน
ได้เลยแล้ว เฮ้ยทำไมเขาเขาตะแกรงใส่ไปทำไมวะ
ไม่รู้ถามเขาดิ
มันจะอย่างสูงไหมวะ เอา
ซุก นี่มันวันซุกพอดี
นี่เราก็ไพ่ติดด้วยวะ
จะกลัวไม่มาปลาใหญ่เนาะ พี่โจของกูไปสองพันนะ ยันให้มันกินละ ปลา ไม่กินหรอบอกกันว่า
แม่จะเอาฝั่งนี้
โอเคเดี๋ยวไปชม
แม่แม่เสียเอา
บรรยากาศวิวสวยๆกันนะฮะ
ให้มันกินนะเสีย